ฮะ อัปเดตใหม่ กับความเจ็บปวดครั้งใหม่ของแอดยังไงล่ะ แอดได้ยินนะว่ามันมีอัปเดตใหม่ นี่ไง นั่นไง นั่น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  แฮะเขาบอกว่าอัปเดตตอนนี้มันจะมีอะไรนะ กุระใช่ไหม แล้วก็มี map ใหม่ด้วย Oh no that is war crime <laughs> กับ map ใหม่อีกดันหนึ่งคือที่ดวงจันทร์แอดเห็นบนทวิตเตอร์นะ ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิม ซึ่งแอดก็จะไม่เล่นพวกอันเดิมๆละ เพราะแอดก็รู้แล้วมันคืออะไรอ่ะนะ ส่วนพวกนี้เราก็เคยเล่นกันมาแล้ว ก็คงไม่จำเป็นหรอก เอ๊ะ มาไม่พูดพร่ำทำเพลง ขอสักสองแบบ แต่ถ้าแอดแบบ <laughs> ปีแต่จริงก็ขอแบบเดียวละกันนะ ไม่ว่ากันเนาะ โอเค เริ่มเลยดีกว่า อ๋อ <laughs> อะ <laughs> นี่เหรอโลกของเปโกะเนี่ยฮะ โลกของเปโกะใช่ไหมเปโกะ What the fuck เมื่อกี้เสียงอะไร <laughs> เมื่อกี้เสียงหัวเราะเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยย่า เอ้ย ไม่ เพิ่งตาแรกจะไม่โกรธจะไม่โกรธในตาแรกเด็ดขาด <coughs> ไม่จะไม่โกรธในตาแรก เอ้ยช่างมันเถอะ <laughs> ไปเลยไปเร็วเข้ากูระ เร็วกว่านี้ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้โอเค โอ้ยเชียเชียเชียนเชียน อย่าเอ้ย แป๊บหนึ่ง วู้ แล้วทำเป็นลูกศรด้วยนะลูกศรเสียงหัวเราะเนี่ย เอ้ยเชีย เอ้ย ไอ เดี๋ยวรอกัน เดี๋ยวรอลูกศรกัน เอ้ย speedrun เร็ว What the fuck? โอเค เร็ว เหี้ย มาเอ้ย ทุกคนอาจจะไม่เห็นกล้องนะ แต่ตอนนี้มือขวาแอดกำแล้ว ตอนนี้มือขวาแอดกำละ แน่นเลย แน่นพอสมควรเลยตอนนี้ <laughs> เอ้ย เดี๋ยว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  ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ฮะ <laughs> ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ มันก็คงจะต่อแบบใหม่ได้แล้วนะ ขอลองเลยละกันนะ ไหนๆ <laughs> วิดีโอมันจะได้ไม่สั้นเกิน <laughs> What? ว้าว ว้าว เพลงคุ้นๆเนี่ย แต่นึกไม่ออกว่าของใคร <laughs> โอ้ โอ้ สวยแล้วไง ยิ่งไม่ชอบแนวกราวิตี้งี้ด้วย ไปไหนทางไหนตอนเนี้ย ทางนี้เหรอ ทางไหนอ่ะ ใช่ ถูกแล้ว อ๋อ โอเค เพลงคุ้นๆอ่ะ แต่นึกไม่ออกว่าของใครอ่ะ โอ้สวยแล้วไง เฮ้ยโคตร ไม่ทันไรก็จะอ้วกแตกจะอ้วกแตกอ้วกอ้วก อ่ะ โอเค เออ โนโนโอ้ยโอ้ย จะอ้วกละแอดจะอ้วกละแอดจะอ้วกละ เออ โอเคก็ได้ อ่า อ๋อ อ่า ฮะจบแล้วเหรอฮะเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 จะเล่นแบบใหม่จบสองอันติดไม่ได้นะ สวยแล้วไง สวยแล้วไงขอแอดดูก่อน ขอแอดดูก่อน มันจะจบแค่สองแบบนี้ไม่ได้นะแอดจะข้ามแบบที่แอดเคยเล่นแล้วละกัน จบแล้วเหรอ จบมันจบแล้วเหรอ ฮะ เดี๋ยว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  motherfucker จ้า จ้าแม่แอดอยู่ข้างๆแอดเองตอนนี้อย่าไปสนใจแล้วเท่าไหร่ <laughs> อันนี้คืออะไรอะ reverse โอ้แบบใหม่ โอ้เพลงโคตรเจ๋ง ใครเป็นคนแต่งเพลงเนี่ย โอ้โหเพลงนี้ไม่ค่อยจะแบบ <laughs> ยูโรบูทเท่าไหร่เลยนะ <laughs> เพลงนี้โคตรจะยูโรบูทเลย เวลาอยู่ข้างบนโอเค เอ้า โอเค ฟาก อี อ่า ไม่เป็นไร วู้ แล้วจะไปยังไงดีอ่ะมันถึงเหรอ ไม่ถึงอ่ะจะไปยังไงอ่ะ อ๋อโอเครู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เอามาอีกรอบ ขอบขอบเล่นขอบ เอ ไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย มันไม่ขอบแบบที่แอดต้องการอ่ะขอบ เค easy ฮ่า ดูเหมือนจะจบจริงๆแล้วแฮะที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ <laughs> น่าจะจบแล้วแฮะ จบเฉพาะตอนเนี้ยนะเดี๋ยวก็รอเขาเอาแบบใหม่เข้ามาละกันเนาะ แฮะ โอ้แต่ ดูท่าจะไม่ใช่ระดับเล็กเรื่องแฮะคงจะเป็นซีรีส์จริงๆแฮะ ถ้าเขายังพัฒนาต่อนะ <laughs> งั้นก็ นะ ก็จบแค่นี้กันกับ smaol ame ละกันเนาะดีหน่อยที่ครั้งนี้ <laughs> มันไม่ใช่นรกแบบที่แอดคิดเอาไว้อะนะ <laughs> งั้นก็ จบแค่นี้ละกันสำหรับ วันนี้ นะ <laughs> เพราะว่าแอดก็ไม่อยากเล่นแบบซ้ำแล้ว แอดยังไม่อยากให้แอด ไม่ใช่ตัวแอดหรอกแอดยังไม่อยากให้โต๊ะแอดระเบิดอะนะ <laughs> งั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะกันนะฮะบ๊ายบายฮะ